ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เฮ้ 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 เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ค่ะ เฮ้ เฮ้ พบกับความสุขของเราที่นี่นะคะ ที่นี่ที่เดียวค่ะกับดีเจผู้จัดการต้นน้ำฟอร์ดอาร์เอพระรามสี่นะจ๊ะ แจกหัวใจจ้า เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ เย้ โอ้ ฟอร์ดอาร์เอพระรามสี่แจกกระจาย ใช่ค่ะดีไม่ผิดนะคะ yeah hey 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 yeah ฮู้ อ้าว ฮะ อะไรนะคะ ใช่ ตอนนี้คนดูหนึ่งแสนคน เหงามากเลยค่ะ ฮู้ เอ เรามีโปรพิเศษโปรดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ เพียงท่านเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจค่ะ หรือกบข ดีเจพี่ต้นน้ำจะจัดเต็มเลยค่ะ เอ้ย เอ้ย เออ ดีเจ เข้ามาแล้วกดหัวใจ ใช่ค่ะเข้ามาแล้วกดหัวใจนะจ๊ะ เอ๊ะ เบาเสียงก่อนนะคะ สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะในยามเย็นนะคะบ่ายแก่ๆแบบนี้นะคะพี่ต้นน้ำคนเดิมผู้จัดการฝ่ายขายแห่งฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ พระรามสี่ค่ะ อุ้ยตบมือเกี่ยวกาวกันมากเลยค่ะต้อนรับอย่างอบอุ่นนุ่นอุ่นหนาฝาคลั่งมากเลยค่ะอุ้ยฮัลโหลสวัสดีค่ะ อ้า สบายดีไหมคะอุ้ยต้นหญ้าสวยจังเลยค่ะอุ้ย คน เอฟ ซี เต็มไปหมดเลยค่ะ อ้า วินมอเตอร์ไซค์ตัวนั้นจะซื้อรถเหรอจ๊ะได้จ้ะมาเลยค่ะ อ๋อรถสองแถวเหรอคะมาเลยมาเลยค่ะมาเลยตรงนี้นะคะจอดรถให้แน่นๆนะคะโอ้ไปเคลียร์ที่จอดรถสิครับรปภไปรปภไปเร็วๆอ่ะโอเคเยี่ยม <laughs> เอ้ย ก่อนจะ ไปพบความสนุกหรรษานะคะดิฉันขออนุญาตกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ สักครู่ค่ะ โทรศัพท์พกอยู่สามเครื่องค่ะ เครื่องหนึ่งถ่ายอยู่เครื่องนี้เอาไว้แชร์ค่ะ อะไรนะคะส่งแชร์ไม่ใช่นะคะไว้แชร์ค่ะ เฮ้ย เอ๊ะ อุปกรณ์การขายเยอะค่ะ เราก็จะบอกว่าไม่พลาดทุกการเดินทางนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเพจของ Ford อาร์ เอ พระรามสี่นะคะทุกท่านค่ะ ทุกท่านเห็นไหมคะดิฉันอยู่ในเอ่อ Ford พระรามสี่ เย่ อ่าแบบนี้นะคะ ขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ คือต้องไป หลอกชาวบ้านก็ไปดูเพจก่อนนะคะ อ่าแชร์ก่อนนะคะ เรียบร้อยค่ะ